ทีมชาติไทยขนหัวหมูทะลวงฟันคับคั่งถล่มพม่าไป สี่ศูนย์ นาทีที่ ยี่สิบสาม หัวหมูธีรศิลป์แดงดาง้างเต็มข้องอเต็มแข้งซัดพังประตูให้ทีมชาติไทยขึ้นนำพม่าไป หนึ่งศูนย์ จบศึก ครึ่งแรกทีมชาติไทยขึ้นนำพม่าไป หนึ่งศูนย์ เปิดศึก ครึ่งหลัง ธีรศิลป์แดงดาซันโวจุดโทษให้ทีมชาติไทยขึ้นนำ สองศูนย์ หลังจาก ขุนธีรศิลป์แดงดาซันโวลูกที่สองทำให้เทพมุ้ย ขึ้นแท่น ดาวซันโวสูงสุด สิบเจ็ด ประตูตลอดกาล เอ เอ เอฟ ซูซูกิคัพ เท่ากับนออาลัมซา เพลา เจ็ดสิบหก นาที ทีมชาติไทยส่งขุนวรชิตลงไปต่อกรกับทัพพม่า นาทีที่ เจ็ดสิบแปด ขุนวรชิต รับลูกมาจากกาบขวาซัดเข้าประตูอย่างสวยงาม หลังจากทัพพม่าเพียงพำขุนดาบสุภโชคสารชาติยิงปืนใหญ่ลูกที่สี่ใส่ทัพพม่าแตกกระเจิงกระจายอย่างเละตุ้มเป๊ะเลยครับงานนี้